สวัสดีครับ EP 16 ของ Quality Weekly นะครับคงจะสื่อสารกันไปแบบดิบๆแบบอันคัดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีพวกภาพกราฟิกภาพประกอบให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในภายหลังเพราะเป็นเรื่องที่ต้องรีบพูดคุยกันนะครับ คงจะพอเดาได้ว่าน่าจะเป็นหัวข้ออะไรที่หยิบมาเป็นหัวข้อเดียวเลยในตอนนี้ด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องของนโยบายการ ช่วยเหลือการดูแลประชาชนที่รัฐบาลมอบหมายทางกองทัพบกและกรมแพทย์ทหารบกมานั่นเองนะครับถ้าจะดูที่มาที่ไป คงจะยังจำวันที่ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมหนึ่งในโรงพยาบาลกองทัพบกของเราและท่านก็มีดำริหลังจากไปตรวจเยี่ยมนะครับว่าท่านอยากจะ เห็นโรงพยาบาลกองทัพบกมาร่วมดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นด้วยการ เรียกว่าเพิ่มเติมศักยภาพให้กับโรงพยาบาลในด้านต่างๆนั่นเองนะครับจริงๆแล้วก็ต้อง เรียนว่าภารกิจการดูแลประชาชนเป็นสิ่งที่กองทัพบกหรือหน่วยสายแพทย์เรา ทำอยู่แล้วนะครับทำอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อมีแนวทางของรัฐบาลที่จะ มอบงบประมาณนะครับเพื่อให้เราได้เสริมสร้างศักยภาพโดยเฉพาะการจัดหาเครื่องมือแพทย์สิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ต่างๆนั้น การที่เราจะมีสิ่งอุปกรณ์เหล่านี้ขึ้นมาก็คงจะต้องดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ ท่านเจ้ากรมแพทย์ทหารบกได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมการพิจารณาความเหมาะสมการจัดซื้อครุภัณฑ์สายแพทย์เพื่อความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์กรมแพทย์ทหารบกนะครับที่มีท่านรองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกท่านที่2เป็นประธานมาดูแลในส่วนนี้ปกติและภารกิจของคณะอนุชุดนี้ก็คือการดูเรื่องการจัดหาครุภัณฑ์สายแพทย์ตามงบลงทุนของโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าในเมื่อ เราอาจจะได้รับงบประมาณเพิ่มเติมมาจากรัฐบาลนะครับท่านเจ้ากรมก็ให้ อนุชุดนี้นะครับมาดูซึ่งจากการประชุมก็มีความเห็นว่าสิ่งที่โรงพยาบาลจะต้องทำให้มีความสอดคล้อง ก็คงจะต้องเริ่มตั้งแต่ยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลเองนะครับสิ่งที่สำนักงานยุทธศาสตร์ได้สื่อสารไปกับท่านนะครับก็เป็นไปตามมติของคณะอนุกรรมการชุดนี้แล้วก็เรียนว่าเป็นเรื่องเดียวกับที่กองส่งกำลังบำรุงกรมแพทย์ทหารบกกกบพบสื่อสารไปกับท่าน สิ่งที่กองส่งกำลังบำรุงขอจากท่านคือรายการสิ่งอุปกรณ์สายแพทย์ที่ท่านอยากจะจัดหาเพิ่มเติมนะครับแต่เรียนว่านั่นคือเรื่องปลายทางครับมันจะต้องมีที่มาที่ไปที่มีความเหมาะสมมีประสิทธิภาพมีความคุ้มค่าอย่าลืมว่าเป็นเรื่องที่ทางภาคการเมืองให้ความสำคัญนะครับดังนั้นเราก็จะต้องแสดงให้เห็นว่าเราได้พยายามพิจารณาอย่างเหมาะสม จนเป็นที่มาของการขอเสนอความต้องการเครื่องมือแพทย์เหล่านั้น ดังนั้นสิ่งที่ได้ขออนุมัติออกมาเป็นตัวชี้วัดแล้วก็คือการกลับมาทบทวน แผนยุทธศาสตร์ของโรงพยาบาลนั่นเองนะครับถามว่า เหมาะสมตามหลักการหรือไม่ ยุทธศาสตร์ ซึ่งทุกโรงพยาบาลคงมีอยู่แล้วตามมาตรฐานโรงพยาบาล เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการวิเคราะห์หรือ ประเมินปัจจัยทั้งภายในและภายนอกนะครับ ดังนั้นนโยบายที่รัฐบาล มอบมาในเรื่องของการที่จะดูแลประชาชนให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยภายนอกที่ต้องถือว่ามีน้ำหนักมากขึ้น มันอาจจะเป็นปัจจัยภายนอกอยู่แล้ว แต่ว่ามันมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อมีความเปลี่ยนแปลงของปัจจัยต่างๆ เราก็สามารถกลับมาทบทวนว่ายุทธศาสตร์ณวันนี้ควรจะปรับเปลี่ยนไปอย่างไร ซึ่งเป็นสิ่งที่บางหน่วยนะครับ โรงพยาบาลบางแห่งอาจจะมีการ เขียนยุทธศาสตร์คำว่ายุทธศาสตร์ก็คือมีวิสัยทัศน์มีประเด็นยุทธศาสตร์มีเป้าประสงค์หน้าตาก็อาจจะแตกต่างกันไป บางโรงพยาบาลอาจจะเขียนเอาไว้ชัดเจนคมชัดอยู่แล้วนะครับว่าให้ความสำคัญกับการดูแลการช่วยเหลือประชาชน ถ้าหากว่ามีความชัดเจนอยู่แล้วบางทีอาจจะไม่ต้องปรับไปว่ากันต่อที่ส่วนของแผนงานโครงการ แต่ถ้าหากว่าดูแล้วยังไม่ถึงกับชัดเจนนัก ได้เห็นตัวอย่างที่หลายหน่วยได้ส่งมาแล้วนะครับ ก็มีการเพิ่มเติมเช่น เพิ่มเติมเป้าประสงค์เรื่องการตอบสนองนโยบายการดูแล พี่น้องประชาชน การช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาล ตรงนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องอีเวนต์นะครับ ผมเรียนว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลมอบนโยบาย เป็นนโยบายรัฐบาลที่ชัดเจน เราพูดถึงนโยบายด้านสุขภาพของรัฐบาล มาอยู่แล้วนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่เราสามารถมาปรับปรุงยุทธศาสตร์ได้นะครับ เมื่อได้ปรับได้ทบทวนแล้วนะครับ ก็คงจะตามมาด้วย means นั่นเอง มี ends และ ways นะครับ ways ก็คือพวกประเด็นยุทธศาสตร์ เป้าประสงค์ต่างๆ means ก็คือแผนงานโครงการที่ระบุถึงทรัพยากรที่ต้องการในการดำเนินแผนงานโครงการนั้นๆนะครับ ดังนั้น แผนงานโครงการก็คงจะต้องมีความชัดเจนเหมือนกันว่าสิ่งที่ท่าน ต้องการจะเพิ่มเติมศักยภาพ ท่านจะไปใช้ตอบโจทย์เรื่องอะไร ตรงนี้ถึงได้มี เรื่องที่อยากจะให้ทุกหน่วยได้ไปประเมินการเข้าถึง บริการสุขภาพบริการทางการแพทย์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของท่านก่อนนะครับ ว่ามีแกปมีจุดที่โรงพยาบาลกองทัพบกโรงพยาบาลของท่านจะไปเสริมในส่วนใดบ้าง ตรงนั้นควรจะเป็นที่มานะครับของการจัดหาสิ่งอุปกรณ์นะครับ ที่มาของแผนงานโครงการ แล้วก็จะต้องกำหนดเป็นตัวชี้วัดในเชิงของผลลัพธ์ ว่าเมื่อท่านได้ จัดหาได้รับสิ่งอุปกรณ์เหล่านี้แล้ว ท่านจะนำมาดำเนินการอย่างไรและประเมินอย่างไร ตัวชี้วัดจึงมิใช่การได้รับสิ่งอุปกรณ์ครบถ้วนอะไรประมาณนั้นนะครับ คงจะต้องมองว่า เมื่อนำเครื่องมือแพทย์นั้นมาใช้แล้ว จะเกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชน ได้อย่างไร ทั้งในเชิงปริมาณดูแลประชาชนได้เพิ่มมากขึ้น ในเชิงคุณภาพสามารถไปดูแลในส่วนที่เรายังไม่เคยเปิดให้บริการได้ เราสามารถให้บริการในส่วนนั้นได้นะครับ ซึ่งก็คงจะต้องวัดได้เป็นตัวเลขเป็นตัวชี้วัดที่มีน้ำหนักชัดเจน เป็นเป้าหมายที่เราจะต้องพยายามดำเนินการไปด้วยเมื่อได้รับ เครื่องมือแพทย์ได้รับสิ่งอุปกรณ์นั้นมานะครับ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่จะต้องมาเชื่อมโยงกับรายละเอียดในสป.รายการต่างๆ ที่ท่านได้ส่งมาให้กับทางกองส่งกำลังบำรุงแล้ว หากว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนก็สื่อสารกับทาง กองส่งกำลังบำรุงนะครับ ในการปรับเปลี่ยนเพื่อให้มันสอดคล้องกันต่อไป ดังนั้นเรื่องนี้จึงไม่จบแค่การจัดหานะครับ เพราะว่าเมื่อท่านได้รับสิ่งอุปกรณ์ต่างๆมาแล้ว ท่านคงจะต้องดำเนินการตามแผนงานโครงการที่ท่านได้จัดทำขึ้น แล้วก็มีการรายงานตัวชี้วัดมาผ่านระบบติดตาม ความก้าวหน้าหรือว่าวอลลุ่มยุทธศาสตร์ที่เรามีอยู่ วันนี้กรมแพทย์ทหารบกก็เพิ่มแผนงานโครงการลงไปในเป้าประสงค์ที่ 13 การตอบสนองภารกิจของกองทัพบกประสบผลสำเร็จ ซึ่งระบุเอาไว้คือเป้าประสงค์ที่จะแสดงเห็นว่าเราสามารถตอบสนองต่อนโยบายต่างๆของกองทัพบก กลาโหม แล้วก็รัฐบาลด้วย ดังนั้นเรื่องนี้ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนได้กำหนดเป็นแผนงานเอาไว้ และก็จะนำเอาโครงการแผนงานโครงการต่างๆ แผนงานคือหลายๆโครงการมัดรวมกันเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ หรือว่าโครงการเดี่ยวๆของโรงพยาบาลก็แล้วแต่ทุกโรงพยาบาลมาอยู่ในแผนงานนี้ แล้วก็มีตัวชี้วัดที่ท่านได้กำหนดขึ้นในการให้ท่านได้รายงานอย่างต่อเนื่อง กรมแพทย์ทหารบกก็จะมีสิ่งที่สามารถตอบนะครับรัฐบาลได้ว่างบประมาณที่ได้รับมาจะจำนวนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ได้นำมาใช้ประโยชน์นะครับอย่างคุ้มค่านั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เรียนให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็คงจะต้องขออนุญาตติดตามหน่วยที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะครับ หรือหน่วยที่ได้ดำเนินการมาแล้ว หากว่ามันยังไม่ได้เป็นไปอย่างที่ได้ถ่ายทอดหรือเล่าให้ท่านได้ฟังในวันนี้ก็อาจจะมาปรับอัปโหลดไฟล์ของยุทธศาสตร์ของแผนงานโครงการของท่านใหม่ก็ได้นะครับ เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ก็หวังว่าทุกโรงพยาบาลจะสามารถ ดำเนินการได้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะได้รับสิ่งอุปกรณ์ที่อยากจะเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มศักยภาพของท่านไปดูแลพี่น้องประชาชนกันต่อไปครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ